ในค่ำคืนที่ดวงจันทร์ถูกเมฆบดบัง แสงไฟจากค่ายข้าศึก ทอดเงาตะคุ่มไปทั่วทุ่งโล่ง ขุนฤทธิไกร ชายร่างใหญ่ผู้เป็นขุนศึกแห่งกองทัพอยุธยา ยืนหยัดอยู่หน้าแนวรบที่แตกพ่าย ภารกิจเดียวของเขาคือการชิงตัวพระธิดาผู้นำสารกลับคืนมา ก่อนที่ความลับของเมืองจะรั่วไหล เสียงกลองศึกดังระรัว ขุนฤทธิไกรควบม้าคู่ใจ ไอ้คำรณ ทะยานเข้าใส่กลุ่มทหารข้าศึกราวพายุหมุน ดาบสองมือของเขาวาดฟันเป็นวงรัศมี เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยโลหิตและการปะทะ แต่เขามิได้หวั่นไหว หัวใจของเขาคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ฝ่าไป อย่าหยุด เขากู่ร้องให้ทหารสิบคนที่เหลืออยู่ติดตาม เมื่อฝ่าถึงใจกลางค่าย พบพระธิดาถูกตรึงอยู่ ขุนฤทธิไกรพุ่งเข้าตัดเชือกอย่างรวดเร็ว พลางใช้ร่างกายกำบังเธอจากคมหอกที่พุ่งเข้ามา เขาแบกพระธิดาขึ้นหลังก่อนจะกระโดดขึ้นไอ้คำรณอีกครั้ง การฝ่าออกนั้นยากยิ่งกว่าการฝ่าเข้า แต่ด้วยพลังแห่งความภักดี และฝีมือดาบอันหาใครเทียบ ขุนฤทธิไกรก็สามารถพาพระธิดาฝ่าวงล้อมกลับสู่กำแพงเมืองได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของทหารอยุธยาผู้เฝ้ารอ ขุนศึกผู้นี้คือพยัคฆ์คู่กรุงที่พร้อมพลีชีพเพื่อแผ่นดิน